นี่พี่น้องอีกตัวหนึ่งครับนี่ งัวแม่สาว นะครับหุ่นดี หุ่นดีหน้าตาดีมานี่ลงมา หุ่นดีหน้าตาดีหู้หู้ นี่นะครับ 11,000 นะครับ 11,000 นะครับงัวตัวนี้มาเอาเลย นะครับ งัวเชฟใหม่ นะครับหู้หู้นี่เห็นป่ะหยอกก้นกับเปลี่ยน <laughs> 11,000 ครับเบิ้งหุ่นเบิ้งห้างเบิ้งรูปเบิ้งทรงเพิ่น นะครับ เนี่ย งัวสำหรับผู้มักเลี้ยงงัวเนาะเนี่ย นะครับ อีกจักน้อยก็สมแล้วเนี่ย นะครับแม่สาว หุ่นดี นะครับเครื่องดี ฝากพี่น้องป้องไปเฮานำอีกตัวนี้นะครับผู้ใดอยากได้งัว ราคาหมื่น ซ้ำหมื่นเดียวละ10,100โอ้11,000 11,000นะครับเนาะ เนี่ยเอา คันผู้ใดอยากได้ตัวนี้มา 11,000นะครับ สองแม่ลูกนั่นก็มีครับพี่น้องนั่น สองแม่ลูกนั่นก็ลงขายแล้ว 16,000นะครับลูกเถิก ตัวนี้ 11,000นะครับงัวแม่สาว 11,000สวยนะครับหุ่นดีสูง นะครับเพียงข้อเพียงข้างกว่าละความสูงเพิ่น นี่ นะครับ 11,000นะพี่น้องเด้อ นะครับฝากอีกตัวหนึ่งงาม ไปเดี๋ยวยาวมาเบิ่งตัวนั้น ตัวนี้ก็ลงคลิปแล้วล่ะแต่ว่าสิลงอีก <coughs> สองแม่ลูกใน 16,000ลูกเถิก นะครับลูกงามแห้งตัวนี้ แม่กะสูง นะครับหนอกสั้นจอก็ หูย่านเตเส ตองข้อ เป็นพ่วงเลย นั่น นี่ครับตัวแม่มัน นะครับ สีแดงจึงครึง แดงบะขามใหม่ นะครับแดงเข้ม อันนี้คือแม่เพิ่น ลูกชายเพิ่นมาเนี่ย นะครับนี่ลูกชายเพิ่น สีแดงเข้มคือกัน นะครับนี่ สีแดงงามขนาดเลย อันนี้โคมละคู่ละ 16,000นะครับ สองแม่ลูก หรืออยากได้แม่สาวตัวเดียวนะกะ11หรือว่า 11,000นี่นะครับลูกเพิ่นเอา ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน นะครับสวดทรง องค์เอว นะครับ หุ่นห้างของเพิ่น นี่ เพิ่นอยากได้16ว่าสันเพิ่นว่า สองแม่ลูกนี่ มานี่มา สักหน่อยมานี่มา นี่นะครับเอาผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่ทักมาครับ สองแม่ลูกนี่คุ้มนี่16นะครับ 16,000 บาท นะครับงามงามนะครับ เนื้อหนังมังสาดี นะครับหุ่นดีสีสวย นะครับแดงจื้อครึ่งบักเทือกหน่อย นะครับแม่มันก็สูงเจนเทินนะครับนี่ เอา ขออนุญาตบาดข้ามลงคลิปให้พี่น้องเบิ้งสั้นๆละตัวนี้นะครับ อันนี้16,000ครับพี่น้องสองแม่ลูก ตัวนั้นตัวเดียว 11,000นะครับ นี่ มานี่มา <laughs> นานโอ้เลียมือแล้ว โอ้เลียมือแล้ว <laughs> โอ้ยมึงอย่ามากินมือกูได้ <laughs> เข้มบ่เข้มมือ มันคือหูแท้ เทิกหน่อย บักเทิกหน่อยบักเทิกหน่อยคือหูแท้ เอาเลีย มักเลียมือตัว มันหูเฮาลูบมันก็อยู่น้ำเฮา ครับนี่ ปวดหูโอ้ยขาขนาดเลย บ่แม่นแนวกินมือคนเลยนี่ท้าวเอ้ย มึงดูตองคอ จ้าตองคอยานตาสะเลย <coughs> ขั้นเขียว ปวดหนอกตะกอเลย แม่กะหูลูกกะหูนะครับ เอา ซื้อให้เพิ่นนะของบักเชฟไหม สองแม่ลูก16,000งัวหูหูนะครับจับได้รูปได้นะครับงัวหน่อย เอาโอเคเนาะคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ เอาซ้ำนี่ละบายบายไปฮ้อนแดด มาอาบน้ำก่อน <laughs> มาอาบน้ำก่อนบัดนี่